สุดยอดอุ้ยสะดุดขาให้นิดนึงสุดยอด นักเต้น โอเคโอ้โหเฮพี่แก้วให้ดูหนึ่งรอบจ้องดีๆของดีมีให้ดูเพียงครั้งเดียวค่ะโอ้โหเฮพร้อม 3 4โอ้โหเฮสบู่ของตาลูกไก่ถ้าหากคุณได้ลูกไก่แล้วคุณจะร้องโอ้โหเฮ โอ้โหเฮสบู่ของตาลูกไก่ถ้าหากคุณได้ลูกไก่แล้วคุณจะร้องโอ้โหเฮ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  ปรบมือให้พี่แก้วหน่อย ชุดสาธิตเราไปแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราจะมาดูสามหนุ่ม ดูดิว่าผู้ชายมันจะสู้ผู้หญิงได้ปะวะ อ่ะ เอามาดูบิดโอ้ บิดเอวเราแล้วอ่ะโอเคโอ้โหเฮพร้อม 3 4อ่ะโอ้โหเฮสบู่ของตาลูกไก่ถ้าหากคุณได้ลูกไก่แล้วคุณจะร้องโอ้โหเฮ โอ้โหเฮสบู่ของตาลูกไก่ถ้าหากคุณได้ลูกไก่แล้วคุณจะร้องโอ้โหเฮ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  โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เหนื่อยไหม